วันนี้ลูกค้า ATV เราลงสนามอีก โอ้ มื้อนี้ลูกค้าน้อยเฮาเตรียมพร้อม มีแว่นกันฝุ่นด้วย <laughs> โอ้ <laughs> อ่ะ รับลมหนาวเนาะ บ่ฮ้อนปานใดดอก ถึงสิแดดก็ได้ เยี่ยม โอเค <laughs> โอ้ ขับคล่องละ ตามมาติดๆ คันที่สอง เอ้ย โอ้ โดดปั่นกบบัดนี้ อ่ะ สามคันพี่น้อง ไล่กัน มันขนาด โอ้โห ว่างได้เนี่ย จอดวางแผนก่อนบ่ <laughs> แม่พาลูกชายขี่รถ <laughs> ลูกชายย้านบาดนี้ <laughs> แม่เล่นขี่หวาดเสียวนะ <laughs> เดี๋ยวก็ขึ้นโน่น เดี๋ยวก็ออกนอกทาง <laughs> ลูกอยากลงยางว่าซั่น <laughs> เดินได้ไหมซั่นว่า แม่ขี่เสียวเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็เจิดออกนอกทาง นี่ก็แล่นขอบถนน ลูกชายขอย่างเอาซั่นว่า ลูกชายก็เดินได้ไหมแม่ซั่น ไป แม่ก็ขับบ่ทันคล่องเนาะ มันก็โดดไปคือกบเลย ลูกตกใจ <laughs> ขอเดินเอาซั่นว่า <laughs> ตอนเอาลงมานี่ก็พารถคันเหลืองนี่หัวซุบเข้าเสาว่างั้น <laughs> ขับบ่ทันคล่องเนาะ โอ้โห แล้วออกนอกทางละ จะขึ้นแล้วบ่ เอาก็จะกลับไปเศร้าอีกจักรอบ
รอบเดียว
อีกรอบนึง ย่านแล้ว พุ่นพาไปหาพ่อ โอ้ย ย่านนะจ๊ะ ลูกชายหันใจบ่ทั่วท้องว่าซั่น <laughs> แม่พาครับ <laughs>
กลัวแล้ว
กลัวแล้วว่าซั่นว่า พ่อมารับ กลัวว่าซั่น ขอเดินเอาได้ไหมแม่
เดินไหม
เดิน กลัวแล้ว มา พาลูกค้าขี่ ATV เที่ยวอีกแล้ว สี่รอบแล้วมื้อนี้ <laughs> ผู้ตกปลาก็ตกไป ผู้ขี่รถเที่ยวก็ขี่ไป มาครับ มาทางมุ่งสู่สนาม เดี๋ยวพาตามมาเด้อ <laughs> ตามมา นะ <laughs> เป็นตะปิ้น <laughs> โอ้ ไง <laughs> ไงกรุบเลย ไปแบบนี้ละ <laughs> กำลังตามมา ตามมาติดๆ อ๋อ มีลูกระนาดด้วย ระวัง ระวัง <laughs> เออ โอ้ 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 ขับมือเดียว มือหนึ่งถือกล้อง <laughs> หลอนแล้วว่ามันอยู่ใกล้ๆ <laughs> โอ้ โอ้ ปีนหน้าปีนหลัง <laughs> เลย <laughs> นี่ละเส้นทาง โอ้ คล่อง คู่นี่ใครอยู่ ไม่ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ไปเลย ไปเลยครับ ไปเลย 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 <laughs> เป็นฝรั่งแน่นอนล่ะหมู่เจ้า <laughs> เออ ชุดนี้ใครแน่ขับคล่อง <laughs> มื้อเช้าเลี้ยวเข้าแต่ป่า <laughs> จนลูกชายขอลงยางว่าซั่น โอ้ คล่อง คล่อง คล่อง